อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ช่องน้องนูรีน <laughs> วันนี้เราจะไปเที่ยวทริป 2 in 1 อะ คืออะไรวะ เราจะไปเที่ยวทริป 2 วัน 1 คืนที่สตูลกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราจะขับรถกันไปเอง ว้าว ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 5:30แล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเตรียมตัวอีกสักแป๊บนึงก็น่าจะประมาณ6 โมงได้นะคะ ออกเดินทางนะ ตอนแรกเคยไปแล้วครั้งหนึ่งสตูลนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้รอบนี้เนี่ยมาแก้มือค่ะทุกคน เจอกันที่สตูลค่ะ ถึงน้ำตกวังสายทองแล้วค่ะ เฮ้ยตอนนี้เราถึงน้ำตกวังสายทองแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปล่องแก่งกันนะคะ ทุกคนค่ะ เก็บค่าบริการแล้วนะคะ แค่คนละ 30 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะเขาต้องอนุรักษ์ใช่นี่เพราะเขาต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะเฮ้ยไปทางไหนอะ
สรุปแล้วทางไปเนี่ยจะมีป้ายบอกนะคะทุกคน บางคลิปในทริปเที่ยวสตูลเนี่ยอาจจะมีการพากย์เสียงลงไปด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่านูรีนเนี่ยลืมเปิดไมค์บ้าง ไมค์ไม่อัดบ้าง หรือว่าแบบคือบางทีเนี่ยเราไปเที่ยวครั้งแรกเนาะเราดื่มด่ำกับธรรมชาติเยอะมากๆเลยนะคะ เลยบางทีอาจจะแบบลืมเปิดไมค์ไปบ้างนะคะ ทุกคนค่ะบางทีเลยต้องพากย์เสียงลงไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าซีเรียสกันนะ ระหว่างทางเดินไปน้ำตกเนี่ยก็จะมีเส้นทางนะคะ ตามทางเนี่ยให้เราเดินไปทางน้ำตกนะคะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องบุกน้ำบุกป่าลุยไฟเพื่อไปน้ำตกเหมือนคนถึกทนนะคะ ทุกคนขานะ เดินเข้ามาไม่ลึกมากเนี่ยเราก็จะเจอน้ำตกชั้นหินปูนที่มีน้ำตกไหลลงมาสวยงามมากนะคะ เป็นหินงอกหินย้อยเนี่ยตามริมน้ำตกนะคะ ก็คือสามารถลงไปเดินได้เลยนะคะ ไม่ลื่นเลย สังเกตก็คือเห็นน้องๆเนี่ยเล่นกันสนุกสนานมากเลยนะคะ น้ำเย็นชื่นใจแล้วน้ำก็ใสมากๆ จากนั้นนูรีนกับบังนะคะ ก็ดื่มด่ำธรรมชาติถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็ออกกันมานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็จะไปเล่นล่องแก่งกันต่อนะคะ มา enjoy กันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกันต่อนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าล่องแก่งที่วังสายทองสนุกมากล่องแก่งของวังสายทองนั้น เป็นล่องแก่งที่ยาวที่สุดในสตูลจริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าล่องแก่งเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ทุกคน นี่เราใส่เสื้อชูชีพกันแล้ว
ใส่น้องๆมา
น้องๆเขิน น้องๆเขิน จะขึ้นรถคันนั้นไปนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้พี่สตาฟเรานะคะ
สำหรับค่าพายเรือล่องแก่งเนี่ยจะอยู่ที่คนละ 250 บาทนะคะ แต่ที่วังสายทองเนี่ยเขาไม่ได้เรียกเป็นค่าที่เที่ยวนะคะ จะเรียกเป็นค่าเสื้อชูชีพค่ะ
เอาไว้ ถึงแล้ว เรือมาพี่
ถึงแล้ว
ถ่ายเรือ
มาจากไหนก่อนนี่
มาจากสงขลาครับพี่
มาเล่นกลางอะโร
วันนี้เมียเป็นคนอยุธยาครับ
คุณสุโขทัย
คนสุโขทัย ฝั่งเล่นได้ที่ฟังเลยโดยรู้
ใช่ค่ะ
คือว่าตั้งจากวัดนะ
อ๋อ เด็กเล่นน้ำกันนะทุกคน ว้าว เฮ้ยน้ำเย็นดีจังชอบจังเลยน้ำเย็นมาก นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเรือลำนี้กันหรือว่าอีกลำนึงก็ไม่รู้พร้อมล่องแก่งแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เฮียเลยอะไรวะ
น้ำเชี่ยวมาก
รอบนี้ไปเองวะ รอบที่แล้วไม่ได้ไปเอง ไปทำไมเขาถึงบอกว่าระวังตกน้ำ
ฟังแล้วเรือ
เรือไม่พังอุ้ยระวังน้องนะ ไป
น้องบอกว่าน้องขอพายเองเหรอ
ไม่เขา ติด
น้ำลึกไหม ดันเลยดันเลยดันเลย หมุนเลื่อนหน่อย
หมุนยังไงก่อน อุ้ยนี่อ้วนเก่งจังหมุนไปเลยหมุนไปเลยซ้ายซ้ายซ้าย
ตัดมันหน่อยเลย อย่าหันหลังโอมเลยต้องหันหน้าครับ
พี่เขามาแล้วพี่เขามาช่วยเรา พี่ตามมาแล้ว
ไปไหม
เกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะ รอบที่แล้วเรามานะคะ เราไม่ได้พายเองทุกคนมีไกด์พายให้ทุกคนรอบนี้พายเองจ้าช่ำๆแล้วเราคืออยากจะแวะเล่นน้ำตรงไหนก็ได้ เพราะว่าถ้าเราอยากแวะนะคะทุกคน
เขาให้แบบอิสระเต็มที่เลย
ใช่ เพราะเรามาเร็วในนี่มันแค่ 11:30 เองนะคะทุกคน เฮ้ยบ้ามาแล้ว
ตายแล้ว โอ้ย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 
ได้
เฮ้ยต้องเสียค่าเรือกันไหม
อ่า น้ำเชี่ยวมากน้ำเชี่ยวมาก
ระวังนะ ระวังนะระวังนะ เฮ้ย เจ้าหันได้เลย
อะไรแล้ว
น้ำหัวน้ำหัว
ว้าวว้าวว้าว เอ้ยกลับมาได้ว่ะกลับมาได้กลับมาได้ ไม่เขาจะบอกสัญญาณมืออยู่ให้ไปทางไหนเมื่อกี้น้องไม่ได้ดู อุ้ยมัน <laughs> เห็นไหมก็เรียกว่ากรรมตามสนอง
เด็กแกะเลยอ้อย เดี๋ยวเลยอ้อย น้องหัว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  โอ้แม่โคตรเกลียนเลย
นอนก่อนอันดับแรก
โอ้น้องมันอยากเห็นอะมีช็อตไหม
มีดิ
พี่ก็ไปเร็วกว่าเราอยู่
พี่ก็ไปเร็วกว่า
ไม่ชอบอ่ะทำไมรอบที่แล้วก็ไม่เราไปเลยไม่ไปหรอก
รอบที่แล้วมันค่ำแล้วอ้วนเขามีบ้านพักให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะบ้านพักก็คือสวยมากเล่นน้ำได้ตลอด24
แล้วจะ
ชั่วโมง
โอ้ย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 
เฮ้ยบังบัง
ช่วยได้เอ้ยเว้ย มันชอบจนจังวะ
นี่นะคะเราเป็นสาวแกร่งที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะขายทิปอย่างเดียว ไปไปไปขวาขวา ช่วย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 
แกช่วยเหรอโอ้ย
เอาทางนี้หรือเปล่า
ถามจริงงั้นแกช่วยจริงเหรอ
เอา
แกช่วยใช่ไหม
อุ้ยบางมีเชือกให้โหนด้วยอ่ะอยากโหนเชือกอ่ะอยากโหนเชือกแล้วลงน้ำอ่ะ
เอาไหมเอาไหมออย เอาเปล่า
พี่ ตรงนี้เล่นได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามเอ้า โอ้ยมันลิงเลย
น้ำไม่เยอะพี่ก็บอกน้ำไม่เยอะแต่ไปตรงนั้นลึกจังวะ
น้องอยากพายไหม
เฮ้ยมันใช่น้องพายเหรอ
ใช่
เด็กๆเล่นน้ำ มึงนี่ปล้ำใจกูพายจริงๆเลยนะบัง
มือสั่นมากเลยบางแต่ว่า ตัวแม่ตัว
ตัวแม่โรมามัว
แม่ตัวมัม น้องลองหินนะ ระวังนะ หิน ติดครับพี่น้อง
เอาเหี้ยแล้ว
ทำไงดี น้องระวังตอไม้นะ
ไป
สนุกครับ ขอให้เพื่อนไปดู
พี่เขาไปปีโมโวแล้วมั้ง เรายัง
หน้าสาวเนี่ย
ให้ตัวมัมมาพายว่ะ
มือสั่นมากเลยยัน น้องพร้อมนะ โอ้แค่นี้นะครับ
ใกล้ถึงแล้วแล้วที่สำคัญคือไม่งั้นฉันพาไปหล่นน้ำมาเมื่อกี้ใช่ไหมไม่เสียนี่ยังใช้ได้อยู่อีกไอ้เหี้ยโคตรสุด เราสองคน เหนื่อยกันมากเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคนค่ะ
ว่าทำงานได้
ดีครับผม ทำปั๊มปีที่อ่ะ
ว่าได้ไหม
ตอนนี้แบตไมค์เราหมดแล้วนะคะทุกคนเราเที่ยววังสายทองครบแล้ว bye bye วังสายทอง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถ้ำภูผาเพชรนะคะถ้าทันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สู้เด็ดได้เปล่านะครับ
<laughs>